สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ GYNE เองนะคะ วันนี้ทุกคนคือด้วยความที่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่มาก และร้านนี้เป็นร้านโปรดของGYNEเลยนะคะ ซึ่งGYNEจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กัน ร้านเนี้ยคือมันจะอยู่แถวแถวโรงเรียนสวนกุหลาบทุกคน ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่กัญชาในตำนานคุณนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ร้านนี้คือตำนานของจริงนะคะ ย้ายมาหลาย location ลูกค้าก็ย้ายตาม ซึ่งGYNEกินมานานมากๆแล้วนะคะ ทุกคนไปกันเลยนี่นะคะ ทุกคนถึงร้านแล้วนะคะโอ้โหร้านเขาจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเพาะช่างเลยนะคะคือไก่ตัวเป้งๆอย่างนี้เลยนะคะ คุณน้าโอ้โหน่ากินมากนะคะ อันนี้นะคะคือคลังแห่งความลับเลยก็ว่าได้นะคะน้ำซุปที่รสชาติแบบว่านัวยิ่งกว่า คือนัวแบบว่าทำถึงเกินอะ อือหือ อือหือ อันนี้ค่ะ จุดเด็ดจุดเด็ด กากหมูค่ะคุณนา ว้ายคือคลังสมบัติที่แท้ทรู ว้ายน้ำซุปมะระเขาเปิดมา 20 กว่าปีแล้วจะว่าก่อนเราเกิดก็เกิดแล้วนี่หว่า <laughs> เอาเป็นว่าGYNEอะเพิ่งมากินช่วงหลังๆนี้เองนะคะ ทุกคนแต่ว่าคือมันอร่อยเกิน แล้วก็เป็นร้านแรกที่แบบว่าเรา craving อ่ะอยากมากินที่นี่อ่ะทุกคนขอเป็นใหญ่แห้งยำค่ะ แล้วก็เอาน้ำซุปถ้วยหนึ่งค่ะ เมนูลับเมนูลับ อันนี้คือเมนูของเขานะคะ ทุกคนโอ้โห ราคาย่อมเยามากสมัยนี้กระเตวราคานี้ยังหาได้อยู่ไหม คนร้านเนี้ยGYNEจะชอบสั่งแบบ Grab ก็คือสั่งให้ไปส่งที่บ้าน แต่บาง feel เวลาที่GYNEมาแบบเดินพาหุรัดเดินสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยก็จะแวะมากินตลอดนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยคนเยอะมาก อันนี้คือมาแบบตอนร้านจะปิดแล้ว เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ คนก็เลยแบบว่าพอมีที่นั่งหน่อย บางวันนี่คือต่อคิวยาวแบบสุดๆเลยนะคะ ทุกคน วันนี้โชคดีมากมีคิว มาแล้วทุกคนก๋วยเตี๋ยวของเรา อันนี้คือน้ำซุปที่แบบโอ้โหคุณนาคือที่เดี๋ยวจะปรุงให้ดู เปิงน้ำปลาเปิงเปิงเปิงจึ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 งน้ำส้ม เปิงเปิงเปิงพริก ขาดไม่ได้ โรยลงไปอย่างนี้เลยคุณนะกากหมูเจียวทุกคนซึ่งมันจะไม่เหมือนที่อื่นนะ อันนี้คือจะเป็นกากหมูที่เป็นกากหมูจริงๆ จะไม่ใช่ feel แคบหมูหรือจะไม่ใช่อะไรคือมันนัว คือมันนัวพูดง่ายๆ โอ้ โอ้ยน้ำลายจะไหล อือหือ แม่เอ๋ยอือหือ ซุปอันเนี้ยคือจะเป็นซุปที่พวกเธอไม่เคยกินรสนี้ที่ไหน มันจะนัว มันจะกลมกล่อมแบบว่า เธอจะต้องคิดถึงและอยากกลับมากินอีกซ้ำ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 อันนี้ไม่ได้ล้อเล่น โอ้ my god โอ้ คือนี่ไม่เคยแบบชอบมะระเลยตั้งแต่เกิดมา แต่อันเนี้ยคือเป็นมะระที่กินแล้วมันไม่มีความขมอะเหมือนเขาตุ๋นจนมันเปื่อย จนน้ำซุปมันซึมเข้าเนื้อแล้วมัน อร่อยมากคุณนา แอบบอกเมนูลับทุกคน อันนี้คือจะเป็นเมนูแบบขาประจำนิดนึงนะคะ อันนี้จะชื่อว่าเมนูขยำไก่นะคะ ก็จะเป็นไก่แล้วก็โรยหน้าด้วยกากหมูเจียว ซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเขาเลยนะคะ คนที่แบบว่าเป็นลูกค้าประจำนะคะ ก็จะรู้จักเมนูนี้กัน เพราะว่าเขาจะไม่มีในเมนูอาหาร คือมันอร่อยแบบของแท้อะทุกคนคลุกคลุกคลุกอย่างนี้เลยทุกคนให้เข้ากัน ไก่คั่วกากหมูอะทุกคน มื้อนี้เบ็ดเสร็จนะคะ จีนเสียตังค์ไปทั้งหมด 100 บาทถ้วนค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยว 50 แล้วก็ขยำไก่ 50 คือแบบคุ้มเกิน ฟิน